สวัสดีครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณครับ
พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Brightboon Channel วันนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ จะมีที่จอดรถด้านนอกแล้วก็มีรถตุ๊กๆพาเข้าไปด้านในครับ วันนี้มากับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายนะครับ สำหรับค่าเข้าชมผู้ใหญ่ สองร้อยห้าสิบ บาท เด็ก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ด้านนี้ก็จะมีจุดสักการะเส้นทางแสวงบุญเป็นแผนที่เอาไว้ดูครับ มีร้านกาแฟแล้วก็ร้านขายของที่ระลึกอยู่ด้านหน้านะครับ อ่าที่เราเห็นด้านหน้านี้คือช้างเอราวัณนะครับ ภายในมีพิพิธภัณฑ์ให้สามารถเดินเข้าไปชมได้ ที่นี่ก่อตั้งโดยคุณเล็กและคุณประภัยวิริยพันธ์ เจ้าของเดียวกับเมืองโบราณสมุทรปราการ แล้วก็ปราสาทสัจธรรมที่ชลบุรีครับ สำหรับช้างเอราวัณเนี่ยถือว่าเป็นพาหนะคู่พระทัยของพระอินทร์ เป็นสัญลักษณ์ของการกระทำความดีแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์นะครับ วิธีการเดินไปแต่ละจุดเขาก็จะมีบอกอย่างนี้นะครับ เช่นจุดสักการะที่หนึ่ง พระเกศจุฬามณีเจดีย์นะครับ อันนี้ ตามความเชื่อของพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทเนี่ยเชื่อว่าพระอินทร์เป็นผู้สร้างขึ้นด้วยรัตนะเจ็ดประการ โดยสร้างไว้ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ มีการบรรจุพระจุฬาหรือว่าจุกกับพระเมาลีที่แปลว่ามวยผม ปิ่นปักผม เครื่องรัดมวยผม และพระเขี้ยวแก้ว เบื้องขวาของพระพุทธเจ้าโคดมนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันครับ ต่อมาจุดสักการะที่สองครับ เป็นจุดของศาลาพระพรหม พระพรหมเนี่ยเป็นเทพชั้นผู้ใหญ่ร่วมกับพระศิวะ แล้วก็พระวิษณุในคติพราหมณ์ฮินดูนะครับ ก็เป็นผู้ที่มีสี่พักตร์สี่กร ในแง่ของการกราบไหว้เนี่ยเราจะขอพรเรื่องของความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ จุดสักการะที่สามครับ คือจุดของช้างตระกูลวิษณุพงศ์ เขาว่ากันว่าเป็นหนึ่งในตระกูลของช้างเทวดา ที่เทพผู้เป็นใหญ่เนี่ยสร้างให้กำเนิดขึ้นมาครับ ตามที่กล่าวไว้ก็คือในตำราคชลักษณ์เนี่ยช้างตระกูลนี้สร้างขึ้นจากการบันดาลของพระวิษณุ โดยมีทั้งหมด แปด องค์นะครับ มีคุณสมบัติในการบันดาลทรัพย์สมบัติ ความมั่งคั่ง และก็ความร่ำรวยครับ นอกจากนี้ยังมีช้างตระกูลอื่นอีกสองตระกูลนะครับ ก็คือช้างตระกูลอิศวรพงศ์ แล้วก็ช้างตระกูลพรหมพงศ์ ตระกูลอิศวรพงศ์เนี่ยอยู่ที่จุดสักการะที่ห้านะครับ ในแง่ของคุณวิเศษเนี่ยจะมีในการบันดาลความแข็งแรงด้านสุขภาพ ความมีอำนาจวาสนา และก็ความจำเริญในตำแหน่งหน้าที่นะครับ ส่วนจุดสักการะที่เก้าก็คือช้างตระกูลพรหมพงศ์ ซึ่งช้างตระกูลนี้เนี่ยมีคุณวิเศษในการบันดาลความรู้สติปัญญา แล้วก็ความเฉลียวฉลาดครับ สำหรับคนไทยถือว่าช้างเป็นสัตว์มงคลนะครับ มีคติความเชื่อที่กล่าวว่าการลอดท้องช้างเนี่ยจะช่วยให้พ้นผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้โดยง่ายนะครับ แล้วก็สตรีมีครรภ์เนี่ยการลอดท้องช้างถือว่าจะทำให้คลอดบุตรได้ง่ายมากขึ้นครับ เดินเลี้ยวจากจุดนี้นะครับ จะมาเจอจุดสักการะที่สี่ ก็คือศาลาพระตรีมูรติ ซึ่งเป็นการรวมสามเทพก็คือพระศิวะ พระวิษณุ แล้วก็พระพรหมไว้ด้วยกัน มีห้าเศียรหกพระกรนะครับ เป็นปางประธานมหาสมบัติ จะอวยพรด้านมนุษยสมบัติสุขภาพแล้วก็ความสำเร็จครับ ถัดออกมาใกล้ๆกันนะครับ เราจะเดินมาเจอกับสวนที่เขาจำลองบรรยากาศเป็นเหมือนป่าหิมพานต์ในตำนานครับ ก็จะมีงานประติมากรรมลอยตัวที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆในเทพนิยายอย่างเช่น คชสีห์ ปลาหมูป่า มัจฉาวาน หงส์จีน คชสีวารีครับ แล้วก็มีสิงห์ มีนางเงือก ก็จะมีตัวคชปักษานะครับ ครับ ต่อไปเราจะพาไปดูด้านในกันครับ ถอดรองเท้าไว้ด้านหน้าก่อนครับ แล้วก็เดินขึ้นมาด้านบนได้เลย โอ้ ก็ด้านในสวยงามมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่บันไดมองขึ้นไปด้านบน มีส่วนชั้นใต้ดินที่เรียกว่าชั้นสุวรรณภูมิเขาห้ามถ่ายรูปนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ ส่วนชั้นนี้เรียกว่าชั้นโลกมนุษย์ โดยคอนเซปต์ของชั้นนี้นะครับ เขาจะประกอบด้วยเสาสี่ต้น แต่ละศาสนานะครับ เช่นพุทธ ฮินดู มหายาน คริสต์นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากรู้เรื่องราวเนี่ย ก็ต้องแวะมาอ่านกันที่นี่นะครับ มาเราขึ้นไปข้างบนกันเลยครับ ที่เห็นตรงกลางเนี่ยครับ เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรหรือกวนอิมนะครับ ปางแสดงเมตตาธรรม ไปกันต่อครับ ตรงบันไดวนที่เราเดินผ่านเนี่ย เขาบอกว่ามันเทียบเท่ากับตัวส่วนขาหลังด้านขวาของตัวช้างนะครับ ถ้ามองจากภายนอก และเราก็มาถึงชั้นบนสุดกันแล้วครับ ชั้นนี้นะครับ เรียกว่าชั้นจักรวาลหรือสวงสวรรค์ ก็บรรยากาศภายในดูค่อนข้างสงบร่มเย็นนะครับ ดูศักดิ์สิทธิ์ ที่เราเห็นด้านหน้าคือพระพุทธรูปปางลีลาศิลปะสุโขทัยนะครับ ซึ่งการตกแต่งในชั้นนี้ก็จะเปรียบเทียบให้เหมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ หากใครที่หาสถานที่ท่องเที่ยวในวันหยุด หรือหาสถานที่ไว้สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแห่งนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ไม่ยากเลยครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมกันมา ถ้าท่านชอบท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ